เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีของประเทศพร้อมรถปฏิบัติการคันแรกของไทยค่ะซึ่งเตรียมปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครอบคลุมเหตุฉุกเฉินในสถานประกอบการสาธารณภัยและภัยจากการก่อการร้ายทางนิวเคลียร์และรังสีนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการการกระทรวงอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีไว้เป็นส่วนกลางของการเตรียมความพร้อมปฏิบัติงานและประสานงานเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีช่วยประเมินติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ภายในประเทศและต่างประเทศได้อย่างครบวงจรมีเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัยรวมถึงมีรถปฏิบัติการเคลื่อนที่กรณีฉุกเฉินนิวเคลียร์และรังสีคันแรกของประเทศตอบสนองเหตุฉุกเฉินตัวรถแบ่งออกเป็นห้าส่วนด้วยกันค่ะก็คือหัวรถห้องประชุมห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่ห้องระบบสื่อสารและเครื่องมืออุปกรณ์และห้องชำระปนเปื้อนทางรังสีโดยจะทำงานร่วมกับหน่วยปฏิบัติการส่วนหน้าในการค้นหาวัตถุกัมมันตรังสีด้วยเครื่องมือเทคโนโลยีขั้นสูงและปฏิบัติงานส่วนหน้าเตรียมพร้อมกรณีฉุกเฉินหากเกิดเหตุเรื่องของนิวเคลียร์และรังสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะซึ่งสามารถต่อสายหรือว่าโทรแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งสองเก้าหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับความสำคัญของนิวเคลียร์และรังสีในไทยนะคะในปัจจุบันต้องยอมรับว่ามีความต้องการใช้นิวเคลียร์และรังสีเพื่อประโยชน์ในหลายด้านซึ่งในปัจจุบันนะคะก็สามารถใช้งานอย่างเป็นประโยชน์มานานซึ่งไทยมีอยู่เพียงเครื่องเดียวและใช้มาถึง ห้าสิบเก้า ปีจนเริ่มเสื่อมสภาพนั่นก็คือเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูนะคะก็เลยต้องมีการสลับเว้นระยะการใช้งานเพื่อความยืดหยุ่นและก็ยืดอายุตัวเครื่องหลังจากนี้กระทรวงก็จะทำแผนค่ะในการขับเคลื่อนการทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อไป